เจ้ยบ่น่ะเจ้ย มันเสียตาได้ละเจ้ย
<laughs> สวัสดีค่ะ มาถึงแล้วนะคะ
เจ้ยเขาตกใจเลย
เห็นแล้วตกใจเลยบ่ ตกใจเฮ็ดหยัง
เจ้ยเจ้าต้องข่อยด้วยกันเลย
ถ้าไม่ใส่แบบนั้นก็ไม่ใช่เจ้
ไป
เจ้าก็ข่อยเข้ากันเลยเจ้ย
ย เข้ากันเลย
ไปไปไป
เลย เอา
เข้าไปไหนหมดแล้ว
ถ่ายก่อนนะ
นี่นะคะ มาเจอก็มาเจอลุงพันธุ์พอดีนะคะนี่ ลุงพันธุ์ไทยบ้านนอกเด้อนะคะนี่
มาที่คืนนี้บ่
ลุงก็มาแล้วลุงป้าก็มาแล้ว
อ๋อเขาเห็นอยู่เจ้าไลฟ์สดอยู่นี่เสาร์นี้เอาค่อยมีเห็นเอาค่อยมีได้ออกมา
ยาหนิงก็มาแล้ว
ค่อย ว่าสีสายๆจึงออกมาเห็นอยู่ไลฟ์สดอยู่แซลมอนเนี่ยจ้ะนี่เห็นมาบ่ ที่เห็นมาฟ้ามาแต่ว่านเนี่ย
สาวมนก็อยู่ที่บ้านกกตูมพุ่นค่อยเห็นอยู่เมื่อกี้นี่
แซลมอนบ่เออนั่นแหละเขาก็เห็นรถเพิ่นออกไป
<laughs>
เห็นรถเพิ่นอยู่นี่แล้วเพิ่นออกไปพุ่น
เพื่อนก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ที่
อืม ค่อยโทรหาเจ้าเจ้าคือบ่รับข่อย
ค่อยอยู่ที่วัด
เกิดมัน
โอ้ยบ่แล้วค่อยโทรหาสองรอบสามรอบ เจ้าก็บ่รับข่อย
แม่นบ่
เออ เมื่อกี้นี่ค่อยสิออกมาค่อยโทรหาเจ้า เจ้าก็บ่รับข่อยข่อยก็เลยมาค่อยว่าสิซ่อนมอเตอร์ไซค์แม่กับเจ้าน้ำมันรถค่อยห้มด
โอ โอ้
เออค่อยเลยว่า
พอดีค่อยขึ้นมาจากวัดเลยเช้าปานโทรไปบอกว่าไปหาหน่อไม้มาแกงเคียงในเด้อข่อยก็เลยไปหาหน่อไม้
เออตอนจะไปหาหน่อไม้นะมั้ง
ข่อยก็บ่ได้เอาไปได้
เออ
แม่นแม่นแม่นไปโทรโทรไปก่อนเจ้ย
สาวปาน
โอ้ให้ไปหา
หาหน่อไม้ หน่อไม้
หาหน่อไม้มาแกงสู่กันกินตอนเที่ยงในเด้อข่อยก็เลย
โอ้ได้การเลยแซ่บ
ข่อยก็เลยไปแล้วก็สิไปแกงเฮือนสาวปานบ่หรือสิแกงใส่
อืม
อืม
พูดแล้วเนาะอยู่นี่เขาสิไปเอา เอาหันเอานี่แล้ว
เออ
อืมแน่นอน
ก็เออไปพุ่นละ
เตรียมงานเตรียมงาน
อืมมาจัดงานเตรียมงานก็ไม่ได้เพลละอันกินก็แม่อาชิเขาทำเออแม่อาชิทำถ้าเราจะทำเราก็ทำ
อืม ใช่ เราก็ทำมาเหมือนเดิมนั่นแหละ
แบบที่ทำมาเหมือนเดิมมาจังหันมาวัดเหมือนเดิม
อืม
อืมพระเพิ่นไปมนต์แล้วบ่พระ
หมดแล้วเมื่อเช้านี้แหละ
อ๋อ มนต์บ้านเรานี่บ่
แม่ย่าอาชิกับแม่เบ้น
อ๋อ โอ้ยท่านพระครูสิดีใจแล้วเนาะ ท่านพระครูแฮะอยากให้ทอลุงพลไปมนต์อยู่
<laughs>
<laughs> พระครูจมหาแต่ลุงพลอยู่ ค่อยว่าสิเออ
นี่นะคะ เราก็มาถึงแล้ว ลุงป้าก็มาถึงแล้ว
ค่อยก็ว่าสิเก็บเงาะมาค่อยก็เลยค่อยพรุ่งเย็นนี้
พรุ่งนี้แล้ว
ค่อยจะไปเก็บเงาะมาใส่ผ้าข้าวนะ
อืมเออ
เย็นนี้น่ะ
ลองเงาะเจ้าดกเนาะ
เออไปเก็บเงาะมาใส่ใส่ผ้าข้าวโอ้ย
โอ้มีเงาะเนาะ
นี่ดกลูกเงาะโรงเรียนด้วยเนาะ
ก็เงาะเสีย เออเงาะโรงเรียน
เงาะโรงเรียนดก
ปลูกง่ายง่ายนะไทยบ้านนอกเงาะนะ ปลูกง่ายๆเอง
ของย่าหนิงแล้วมีหลายต้นแล้ว
แม่นบ่เอ้ย
ง่ายปลูกเงาะนะปลูกอะไรไม่ง่ายถ้าปลูกเงาะเงาะปลูกง่ายที่สุดเลย ปลูกไม่ปลูกยังไงก็เป็น อ่าไม่ดูแลก็เป็น
ดกมากเลยเนาะของย่าหนิง
เออ
ลูกหลานนี่ได้กินเงาะแบบสบายเนาะ
สบาย
ต้นหนึ่งเนาะดกเนาะ
ดกบ่เอ้ยมีจักมีจักต้นนี่
ต้นเดียวแต่ดกจน
หาแม่
ง่ามันชม
ต้นมันท่วมหัวบ่
เอามา
โอ้ยปูน
รอเจ้าก็ขึ้นพูดเลย
เอาไปเวลาเขาเก็บเดี๋ยวปีนขึ้นไป
ปีนขึ้นไปก็ไซอันนั้นแหละเกาะ
มัน เจ้าเข้าไปเบิ่งในคลิปเด้อดกเป็นดกว่านี่ค่อยไปถ่ายอยู่
อ๋อ มาเงาะไปดกนี่
มันเหลือง นี่ของยาหนิงของข่อย
มดมดกกตูมมีของย่าหนิงบ่
ม
ไม่ขอีงแม่ดอนเยอะแยะ
มีแต่ว่าของยาหนิงมันก็บ่บ่มีหลายต้นเนาะ
พ่อ
เออของเขายิ่ง
แต่ว่ามันดก
โยดกยิ่งตอนนั้นเขาปลูกนะเต็มสวนเลยแต่บ้านนอกดกมากทีนี้เขามาตัด
แล้วก็หวานเนาะหวานกรอบ
เออเขามาตัดปลูกไอเขามาตัดปลูกยาง
นี่นะคะ บ้านคุณลุงมาถึงแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไป
เราเตรียมงานกับลุงพลป้าแตนนะคะ
มาถึงแล้วมาถึงแล้ว
เตรียมงานที่จะใส่บาตรพรุ่งนี้เช้าเตรียมงานทำบุญบ้านนะคะคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
เห็นแต่แอดชัยสาวมนนั่นแล้วอยู่ เขาก็ชวนค่อยไปกินก๋วยเตี๋ยวอยู่เมื่อกี้นี้
บอก
<laughs> อยู่บ้านร้านบ้านเจ้านั่นแหละ
เออหน้าบ้านค่อยเหรอโอ้
ค่อยก็เลยเอ้า
โอ้ยค่อยมาก่อนฉันชวนเลย
ไปกินข้าวอิ่มแล้วเด้อว่าตามสบายเดี๋ยว
ลุงว่าอยู่ค่อยว่าจะไปเก็บเงาะมาฝากลุงกลับไปบ่ไปไปขี่มอเตอร์ไซค์ ไปเก็บไปเก็บเงาะทำคลิปมาให้ลุง ลุงก็จะเอาไปธุระอยู่เดี๋ยวก็ตอนเย็นค่อย
ลุงจะไปธุระบ่
เออตอนเย็นค่อยเก็บมาให้ก็ได้
โอ้ยตอนเย็นนั่นแหละถึงเอามาทำบุญด้วย
เออ
มาใส่ผ้าข้าวเมื่อพรุ่งนี้แล้ว
ทำบุญด้วย เดี๋ยวเราก็จะ
เพราะว่า
เดี๋ยวเราก็จะเตรียมงาน
ว่าลุงจะไปธุระอยู่ไปบ้านเราก็ไปบ้าน
เออ
ให้เอาหน่อไม้ไปให้สาวปานแกง
เออ
เดี๋ยวให้เอามาให้เขากิน
เออไป
นะคะความแปลกใหม่ของ กกอก <laughs> บ้านของน้าต้นฮักก็เอามาแล้วนี่นะคะ
อืม เอามาตรงนี้แล้วเนาะโอ้ค่อยก็ลืมเห็น
มาตรงนี้แล้วโอ้ยลืมเห็นบอกบ้านของ
เออ
เป็นบ้านของช่างตั้มแล้วตอนนี้
เออใช่
เอามาอยู่ตรงนี้ก็เหมือนจะกว้างขวางเนาะเพราะว่ามัน
เออ โอเคเลย
มันมันมันกว้างแถวนี้นะ
อืม
ไปเราก็ไปบ้านสาวปานนั่นนะ หน่อไม้ก็มันยังไม่ยาวมันก็ได้ ได้ก็พอแกงอยู่
ไป เขาก็ไม่กินที่บ้านประสอแล้ว เขาไม่รู้ว่าพ่อสอขายเลย
เขาอยากกินก๋วยเตี๋ยวนะมั้ง อืมนะคะ บ้านของช่างตั้มนะคะ ป้าซอโอ้ เดี๋ยวไปดูร้านป้าซอก่อน
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวไปบอกลุงก่อนลุงรอกินแกงหน่อไม้เรียกไปแกงหน่อไม้
<laughs> มาส่องดูร้านป้าซอแล้วเนาะ
ไม่อาบมันครับ
อื
หน้าตาก็ไม่ล้าง
ม <laughs> นี่นะคะ
ล้างแล้ว
ป้าซอก็
ตาก็รู้อยู่แล้ว
นี่นะคะ เห็นป้าซอแล้วนะคะเมื่อวานนี้ไม่เห็นป้าซอนะคะ วันนี้มาเห็นป้าซอนะคะ ป้าซอก็ขายของเหมือนเดิมแล้วนะคะ เอฟ ซี มาเมื่อวานไม่เห็น อืมค่ะ เอาป้าซอก็มีก๋วยเตี๋ยวน้ำตกน้ำใสนะคะก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะคะ ก็คงจะเมื่อวานนี้เนาะ <laughs> เจยก็มาดูในร้านนะคะ ว่าจะมานะคะอุดหนุนป้าซอสักหน่อยเนาะเมื่อวาน มาถึงแล้วนะคะ ป้าซอนะคะขอบคุณมากๆนะคะ เอฟ ซี มาถึงแล้วนะคะกกอกนี่มีอาหารตามสั่งนะคะเยอะมากเลยนะคะ ร่มไม้ร่มเงาแถวๆเลยเนี่ยที่เราเคยอยู่กันตอนนี้ก็ มาถึงแล้วนี่นะคะป้าซอ ยังเหมือนเดิม <laughs> ก็มีลูกค้าเข้าร้านอยู่ อืม แลนไหวแท้เนาะ <laughs> นี่นะคะ เบอร์โทรก็ได้อยู่นะคะ ที่ร้านบ้านกกอกนะคะร้านป้าซอยังเหมือนเดิมเนาะได้ยินข่าวแว่วๆว่าป้าซอนะคะจะกลับบ้านเนาะตอนนั้น แต่ตอนนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ ยังมีร้าน ขายอาหารตามสั่งนะคะ ร้านอร่อยริมทางนะคะป้าซอเนาะ กะเพราไก่หมูทะเลเนาะ นะคะ ขอบคุณเช่นกันนะคะ เอฟ ซี นะคะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่องเจ้ยจำปาดงด้วยนะคะเรามาอยู่ที่นี่ก็ นี่นะคะเห็นแล้วนะคะร้านป้าซอนะคะอาหารตามสั่งนะคะ ท่านใดสนใจก็เนาะ มาได้เลยนะคะเดี๋ยวเราก็จะไป บ้านสาวปานต่อนะคะ
เบรกไม่มีนะพี่เบรกอยู่ไหนเบรกตีนบอก
หืม
ไปแกงหน่อไม้ก่อนเด้อยายซอ
เออขอบคุณมากๆนะคะ
รอกินแกงหน่อไม้เด้อ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
ฮะ
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
บอ